ล่าสุดทางด้านผู้จัดคนดัง หนิงปณิตาธรรมวัฒนะได้ออกมาโพสต์ข้อความเจอข่าวร้ายซ้ำสอง สูญเสียบุคคลสำคัญในชีวิตหลังจากระหองระแหงมานานทางด้านหนิงปณิตาธรรมวัฒนะเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงกรณีสามีจิน จรินควงสาวกลางสนามบินซึ่งสาวคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคนใกล้ตัวของหนิงปณิตาเอง รวมถึงทางด้านหนิงปณิตาได้มีการตกลงเตรียมหย่าสามีพร้อมกับเตรียมฟ้องสาวมือที่สามด้วย และต้องบอกเลยว่าตอนนี้สภาพจิตใจหนิงปณิตานั้นถือว่าแย่มากๆเลยทีเดียว แต่ทางด้านหนิงปณิตาก็มีลูกสาวน้องนิรินและบรรดาเพื่อนสนิทที่คอยมาอยู่เคียงข้างทำให้เจ้าตัวนั้นสตรองขึ้นกว่าเดิมมาก ไมยมกล่าสุดทางด้านหนิงปณิตาเจอข่าวร้ายซ้ำสองสูญเสียบุคคลสำคัญในชีวิตโดยทางด้านหนิงปณิตา ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า RIP always in my heart ไหนใครว่าปีนี้ดวงดี มาให้ครบยังไหวอยู่ซึ่งบุคคลดังก็คือคุณป้าของหนิงปณิตาและทางเราก็ขอแสดงความใจเสียใจด้วยนะคะ